ถวาย ความเคารพพระมหาเถระ พระเถระ พระมัชฌิมะเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปด้วยความเคารพและนับถือ ขอเจริญพร ศรัทธาสาธุชน ญาติโยม ที่กำลังสดับรับฟังผ่านช่องทาง เฟซบุ๊กของสถาบัน Vipassanadhura มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สถาบัน Vipassanadhura โดยพระเดชพระคุณ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรวิมลมุนีวิ กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ผู้อำนวยการสถาบัน Vipassanadhura ได้ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารบุคลากรและเจ้าหน้าที่ ของสถาบัน Vipassanadhura ได้จัดโครงการการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน สำหรับนิสิตในระดับบัณฑิตศึกษาและประชาชนทั่วไป ครั้งนี้เป็นครั้งที่เก้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันวิสาขบูชา ซึ่งได้กำหนดจัดในระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในหลักสูตรนี้ใช้ระยะเวลาในการ ประพฤติวัดปฏิบัติธรรม สามคืนสี่วัน ศรัทธาสาธุชนญาติโยมจะได้มาร่วมกันประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ที่สถาบัน Vipassanadhura มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งในการจัดโครงการในครั้งนี้นั้นเพื่อน้อมรำลึก ถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรง อนุเคราะห์ดูแล เวไนยสัตว์ โดยเฉพาะก็คือพุทธบริษัททั้งสี่ ในนามของสถาบัน Vipassanadhura จึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นมา ซึ่งกิจกรรมนั้นก็จะประกอบไปด้วยการ สมาทานศีลรับศีลการ ทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐานสี่ การ นี้ก็ได้จัดให้มีการ ทำบุญตักบาตรเนื่องในวันวิสาขบูชา แล้วก็ประกอบพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชา ซึ่งในทางพระพุทธศาสนานั้นการบูชามีด้วยกันอยู่สองประการก็คือ หนึ่งอามิสบูชาบูชาด้วยอามิสคือสิ่งของ สองก็มาร่วมกันปฏิบัติบูชา ฉะนั้น ในวันนี้อาตมาภาพในนามของผู้บริหารบุคลากรและเจ้าหน้าที่ ของสถาบัน Vipassanadhura โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระพรหมวชิรวิมลมุนีวิผู้อำนวยการสถาบัน Vipassanadhura ต้องขออนุโมทนาบุญ กับคณะท่านเจ้าภาพที่ให้ความอุปถัมภ์ด้วยปัจจัยสี่ ซึ่งจะได้ขอประกาศอนุโมทนาบุญ กับผู้มีรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่งกราบขอบพระคุณ หลวงพ่อพระครูวิลาศกาญจนธรรมด็อกเตอร์ หรือเรารู้จักในนามของหลวงพ่อเล็ก ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีเจ้าวาดวัดท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีร่วม ทำบุญสนับสนุนโครงการจำนวน สองพัน บาท ไอ้ สองหมื่น บาท สอง พระครูภาวนาวรบัณฑิตวิผู้อำนวยการส่วนวางแผนและพัฒนาการอบรม สถาบัน Vipassanadhura อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณพ่อเหินจันชื่น จำนวน สองพัน บาท สาม อาจารย์พระ พระอาจารย์ไพโรจน์ศีลโชโตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดลาดปะเขากรุงเทพมหานครจำนวนห้าร้อยบาท สี่คุณโกมินลิ้นปรัชญา พร้อมด้วยครอบครัวร่วมเป็นเจ้าภาพ สี่พัน บาท ห้า คุณโยมสุภาวดีคูหาทอง ร่วมเป็นเจ้าภาพ หนึ่งพัน บาท หก คุณครูอุศนีเกมุมาศ ร่วมเป็นเจ้าภาพอีกห้าร้อยบาท เจ็ด คุณโยม สุภคตาวรสิริร่วมเป็นเจ้าภาพอีกสามร้อยบาท แปด คุณโยมภาวิทย์กาญจนะดุษฎีร่วมเป็นเจ้าภาพอีกห้าร้อยบาท เก้า คุณโยมกรกันลิ้มสงวนกุล ร่วมเป็นเจ้าภาพอีก หนึ่งพัน บาท สิบ คุณรณกฤษ ดรพิมพาวีสารินวงศ์และครอบครัว ร่วมเป็นเจ้าภาพอีก สองพัน บาท สิบเอ็ด คุณโยมสุชาดาเชื้อเจ็ดตนร่วมเป็นเจ้าภาพอีกห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท สิบสอง คุณโยมยุทธนาม้ามณีแดงร่วมเป็นเจ้าภาพอีกหกร้อยบาท สิบสาม คุณโยมนัทกริตาชานนท์นฤเบศร่วมเป็นเจ้าภาพอีก หนึ่งพัน บาท สิบสี่ คุณโยมสุพัชชาสุขสำราญ ร่วมเป็นเจ้าภาพอีกห้าร้อยบาท สิบห้า คุณโยมธีระยาภาวิจิตรมณีวัฒน์ร่วมเป็นเจ้าภาพอีก หนึ่งพัน บาท สิบหก คุณโยมอัญชิสา โรกาโมร่วมเป็นเจ้าภาพอีกห้าร้อยบาท สิบเจ็ด คุณโยมสันติสุชนสำราญ ร่วมเป็นเจ้าภาพอีกห้าร้อยบาท สิบแปด คุณโยม ราบีกอร่วมเป็นเจ้าภาพอีกห้าร้อยบาท สิบเก้า มิสเตอร์เรนยีร่วมเป็นเจ้าภาพอีกห้าร้อยบาท ยี่สิบ คุณ ตรีสุคนนามพระหัตถ์ร่วมเป็นเจ้าภาพอีกห้าร้อยบาท และยี่สิบเอ็ดนะคุณโยมพี่สุชาดาธรรมสุวรรณ บริษัท เอ ซี เอส ที จำกัด วันนี้ นะตลอดทุกโครงการปฏิบัติธรรมก็จะนำน้ำดื่ม มาถวายแด่ผู้ปฏิบัติธรรมจำนวนครั้งละสามร้อยห้าโหล เป็นจำนวนก็ สามพันหกร้อยหกสิบ ขวด นะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน และในการนี้ก็ ขอเชิญชวน ท่านทั้งหลายด้วยร่วมกันประพฤติวัดปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานใน คอร์สครั้งที่สิบ ซึ่งกำหนดในระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี นะก็ขอเชิญชวนศรัทธาสาธุชนญาติโยมได้มาร่วมกัน นะประพฤติวัดปฏิบัติธรรมมาร่วมกันสวดมนต์ไหว้พระ ร่วมกัน นะปฏิบัติธรรมเดินจงกรมนั่งกรรมฐาน นะที่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในการนี้อาตมาภาพต้องขอ กราบขอบพระคุณพระมหาเถระและก็ขอขอบคุณญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพสนับสนุนโครงการในครั้งนี้ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตอยู่ในสากลโลกนี้ จงมาดลบันดาลประทานพรให้ท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารธรรมสารสมบัติ นึกคิดปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบไปโดยธรรม ขอสิ่งนั้นจงได้พลันสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกประการโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญ